ความสุขในตัวเราได้ปูทางชีวิตให้กับเราเรียบร้อยแล้ว เขาได้จัดการเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ ให้กับเราเรียบร้อยแล้ว เหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ ที่ความสุขจัดการให้กับเราก็คือ เป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกให้กับชีวิตของเรา เหมือนกับหลายๆท่านที่ได้รับเงินจากครู เป็นคนที่ร้อยทั้งร้อยเป็นคนที่มีความสุขทั้งนั้น ครูไม่ได้ให้เป็นมารยาท ไม่ใช่แบบต้องมารยาทจึงให้ไม่ใช่ แต่ให้ด้วยความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เป็นความสุขในตัวคนนั้น ดึงดูดเงินในกระเป๋าของครูออกไปเพื่อยื่นให้ นั่นแหละเป็นแบบนั้นเข้าใจแล้วใช่ไหมคะพลังงานความสุขในตัวไม่ต้องดิ้นรนอะไรเลย งานประจำที่ทำอยู่ทำอย่างมีความสุขเดี๋ยวเงินพุ่ง อาจจะมาในรูปแบบของทิปรูปแบบของโบนัส หรือยอดขายที่เพิ่มขึ้นก็ได้ทุกๆอย่างเป็นไปได้ทั้งหมด ไม่เฉพาะทางใดทางหนึ่งแต่เป็นไปได้ทั้งหมดท้ายที่สุดแล้วเรานี่แหละเป็นเจ้าของเงิน เพราะเรามีความสุขในตัวและความสุขในตัวของเราอยู่ระดับเดียวกับเงิน วิธีการฝึกมีความสุขเพื่อดึงดูดเงิน ความสุขเนี่ยเป็นสิ่งที่เราลืมเลือน ตัวครูณตอนที่สภาวะอยู่เบื้องล่าง ครูลืมความสุขหมดสิ้นทุกคน นึกไม่ออกว่าแต่ละวันยิ้มกี่ครั้ง นึกไม่ออกค่ะจำได้อย่างเดียวก็คือคิ้วขมวดจนมีริ้วรอยเป็นร่องนะคะ ระหว่างคิ้วก่อนวัยเสียด้วยซ้ำความสุขในรูปแบบที่เราจะดึงดูดเงินได้ ต้องเป็นความสุขในระดับที่เป็นความสุขจริงๆจากภายในต้องสุขจริงๆนะคะ ความสุขต้องเป็นความสุขระดับลึกอยู่ภายในที่เราสุขได้ด้วยตัวของเราเองเป็นความสุขที่เป็นความสุขจริงๆ ความสุขเนี่ยไม่ได้เป็นความสุขแบบยากนะคะ ผู้คนโดยส่วนมากคิดว่าความสุขนั้นยาก ต้องไปซื้อกระเป๋า แหวนเพชร ทองคำจึงจะมีความสุขแบบนั้นก็ใช่คือความสุข แต่ปีหนึ่งเราจะสุขได้สักกี่ครั้ง จริงไม่จริง ความสุขแท้จริงแล้วเป็นสิ่งที่เรียบง่าย ดื่มน้ำเย็นๆก็มีความสุขแล้ว ความสุขอยู่ที่ตัวเรา เราคิดว่าสุขหรือเปล่า ก็เท่านั้นเอง ไม่ได้อยู่ที่สถานที่ หลายๆท่านรวมถึงตัวครูในอดีตไปเที่ยวแต่ไม่สุขเลยเพราะมัวแต่คิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ความสุขจึงไม่ได้อยู่ที่สถานที่ อยู่ที่ภายในของเรา ว่าเราคิดอะไรอยู่ เรารู้สึกยังไง เราสุขหรือไม่สุขนั่นแหละ นี่คือความสุข เราจำเป็นจะต้องมาฝึกมีความสุขนะคะ เพื่อดึงดูดเงิน นั่นก็คือความสุขในระดับลึกทางลัดที่จะสร้างความสุขในระบบจิตของเรา ให้เราอยู่ในสภาวะที่มีความสุขจริงๆ จากภายในอย่างแท้จริง นั่นก็คือ ฝึกคิดถึงภาพดีๆ เรื่องราวดีๆ ในภาพดีๆ เรื่องราวดีๆ พลังงานเขาสูง เราสังเกตดูนะคะ ภาพสองภาพให้พลังงานที่แตกต่างกัน ภาพที่หนึ่งเป็นคุณผู้ชายท่านหนึ่งกำลังยิ้มอย่างดีใจ พร้อมกันนั้นก็หอบเงินกองใหญ่อยู่ในมือ กับคุณผู้ชายคนหนึ่งยืนหน้าเศร้าๆหน่อยก้มหน้าลง แล้วก็เอามือล้วงกระเป๋ากางเกง พร้อมกันนั้นก็ดึงผ้าในกระเป๋ากางเกงขึ้นมาทำท่าทางเหมือนไม่มีเงิน ภาพสองภาพนี้ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันเท่ากับภาพสองภาพนี้ให้พลังงานที่แตกต่างกัน วิธีการที่เราจะมีความสุขเพื่อดึงดูดเงินได้แบบง่ายดายสบายๆที่เป็นทางลัดจริงๆ ก็คือการคิดถึงภาพดีๆ เรื่องราวดีๆ เหตุการณ์ดีๆ การที่เราคิดถึงภาพดีๆ เท่ากับตัวเรากำลังมีความสุข การที่เราคิดถึงภาพที่โอ้โหลบจังเลย เท่ากับตัวเรา ไม่มีความสุข